ก็ตอนนี้ผมได้มาอยู่วัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ ก็มีงานบุญนะครับ ก็เลยมาเอาบุญหน่อยนึง งานบุญกฐินนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันดีกว่า เดี๋ยวเราพากันไปนะครับ คนเยอะมากวันนี้ เพราะว่าเป็นงานบุญกฐิน ร่วมทำบุญกัน
ถวายเรียบร้อยแล้วคุณ
มากกว่านี้นะ
แต่ก็ถึงถวาย
ตรงนี้ก็เป็น
ก็ยังไม่ได้การ
จุดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ที่ทำบุญ100 บาทนะโยมนะ พยานก็ยังพอมีนะโยมนะที่เคลือบหรือว่าไม่เคลือบ อยากได้แบบไหนก็บอกเจ้าหน้าที่ได้นะโยมนะ สีขาวก็ได้สีแดงก็ดีนะมีวัตถุเหมือนกันหมด
อันนี้
เหลือไม่ถึงชั่วโมงนะญาติโยมนะ
โบสถ์ของ วัดนะครับ
ตอนนี้เราก็มา
วัดพันท้ายนรสิงห์
ตอนนั้นเราได้แต่งงานก็ถวายซองนะตามป้ายที่บอกไว้นะแต่พระคุณเจ้าอยู่ใกล้ๆป้ายนั่นแหละ ซองกฐินเดินตรงไปเลยโยมตรงไปเลยนะตรงข้างบันไดนะ พระคุณเจ้านั่งรับซองกฐินญาติโยมอยู่ข้างบันไดนะ
ผู้คนมากมายนะครับ
ตรงไปเลยนะโยมนะจบอธิษฐานตั้งใจอธิษฐาน
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ
ถวายเลย ตรงไปเลยนะโยมนะซองกระถินมาเดินตรงมาเลย รอพระชำระหนี้สงฆ์นะใกล้เวลาแล้วนะโยมนะเดี๋ยว โยมก็สามารถทำได้ตลอดนะเพราะว่านะ
เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงทานแล้วกันนะครับ
โยมเนี่ยเราเปิดประตูนะใต้ฐานพระชำระหนี้สงฆ์ตามป้ายที่เห็นนี่นะโยมนะ ชื่อของโยมก็จะอยู่ใต้ฐานพระอยู่ใต้องค์พระนะชำระหนี้สงฆ์ พระชำระหนี้สงฆ์ก็ได้เป็นร้อยองค์นะ
แต่วันนี้ผมมาสายมาก
นะ
ก็เลยยังไม่เห็น แม่ค้านะครับ คนที่มา ใจบุญสุนทาน ที่มาในโรงทานนี้นะครับ ยังมีเจ้าหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปกัน <laughs> พอดีมาเจอน้องนะครับ กำลังทำอะไรอยู่อ่ะ
ราดหน้าครับ ผัดซีอิ๊ว
นี่ร้านหน้าอร่อยอย่างเลย มา
ราดหน้าหมดไปแล้ว
มองดูกระทะเล็กไปหน่อยนะ <laughs> ครับแต่ก็โอเคนะครับ บรรยากาศก็อบอุ่นดีนะ วันนี้มาบุญ
ไม่ร้อนเราไข่ใส่
ดูคนเข้าคิวนะ เยอะเลย ก็แม่ค้าพ่อค้าที่มีจิตศรัทธานะครับได้มา ลงทานกันนะครับ ได้มาแจกทานกัน ก็จะเป็นอาหารต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วหรือว่าลูกชิ้นหรือว่า พวกน้ำพวกอะไรนะฮะ ก็มากันเยอะแยะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัด ซีอิ๊วแล้วกันครับ ผัดน่าทานนะ นี่ก็เป็นน้องๆนะครับที่มา ร่วมนะครับ เดี๋ยวพี่ก่อนตัวก่อนเดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวเราไปกันต่อแล้วกันนะครับ ก็อย่างว่าวันนี้มาสายหน่อย คนตรงนี้ค่อนข้างที่จะน้อยลงละ นี่ก็จะเป็นซุ้ม ส้มตำนะครับ ตำครกใหญ่เลย ครกใหญ่มาก อ่ะเดี๋ยวไปต่อครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดออกนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปที่โบสถ์แล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไง สวยงามมากผมเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนโบสถ์นะครับ เดี๋ยวตามผมขึ้นมาแล้วกัน
ก็ แบบข้างล่างไงเขาไปขอแบบมาจากเขาตลอดเขา มารันให้ ข้างหลังไม่เขาตัดทองคำ
สวยมาก
แต่โบสถ์เหมือนวัดเราเลยนะพี่
สวยมากเลยครับ
ก็ใช่เขาทำเขาก็หมายว่าเรา
กูไม่เข้าหน้าโบสถ์เลย
เดี๋ยวเราเดินรอบๆโบสถ์ดูนะครับ บรรยากาศเป็นไง รอบโบสถ์
แต่ว่า แม่นบอก
ร่มเย็นมากเลยนะครับในโบสถ์บนโบสถ์นี้ โอ้ สวยงามมาก สวยมากเลยทีเดียวครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะครับ เดี๋ยวเราเดินซึ่งถึงเรา นี่ทางเข้าโบสถ์นะ บรรยากาศรอบๆข้างของโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
เชิญด้านนี้เลยนะครับ สามารถวัตถุสุข
นี่ก็ทำอะไรคะ
นะครับในหัวใจ
ทำกล้องนี่ก็ทำอะไรคะ
เดี๋ยววันนี้ว่าจะเสี่ยงดวงสักหน่อยนะครับ อ้าวเจอแผงลอตเตอรี่พอดีเลย พี่ครับมีเลขเด่นไหมครับ
มีครับมีเยอะๆเลขเด่นๆนะ
<laughs>
ต้องการสนใจไหมจ้า
ครับพี่ขายมานานยังครับพี่
นานนะครับ20 กว่าปีแล้วครับ
นะฮะตรงนี้พี่ขายประจำเลยนะครับ
มาบ่อยๆเหมือนกันครับมา
ครับ ส่วนมากประจำวันไหนมั้งครับพี่
เสาร์อาทิตย์ครับ
เสาร์อาทิตย์นะ ถ้าใครมาก็มาอุดหนุนได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์นะครับ
ครับ มาเลย
ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับพี่
ศาลบรรท้ายนรสิงห์ หลังศาลบรรท้ายศาลศาลาตึกใหม่ครับ
ศาลาตึกใหม่นะครับ
ศาลศาลาตึกใหม่
มีเลขเด็ดๆเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเสี่ยงดวง สักหนึ่งใบนะครับ
มองไม่เห็น
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ครับ
เฮงเฮงเฮง
ถ้าไงขอให้ขายดีๆแล้วกันครับ
ครับผมครับ
ขาย ให้หมดแผงแล้วกันครับ ตรงนี้เขาเรียกริมคลองนะครับ ริมคลองวัดศาลพันท้ายข้างหลังนะครับ จะมีอยู่สองที่ คนก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาประมาณสักช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับ คนก็เยอะอยู่ ผมก็ได้ลอตเตอรี่มาหนึ่งใบ เอาไว้เสี่ยงโชค สวัสดีครับผมมิสเตอร์หนุ่มมายเนอร์นะครับวันนี้ก็ได้พาชมรอบวัดแล้วนะครับ วัดที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งก็คือวัดศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะครับถ้ามีสถานที่แห่งไหนก็แนะนำกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะ พาไปตะลุยเที่ยวกัน ไปดูสถานที่แห่งนั้นกัน ถ้าไงผมขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มิสเตอร์หนุ่มมายเนอร์นะครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับ